แม้ว่าสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาจะสงบลงตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังคงมีการเตือนประชาชนค่ะว่าอย่าเพิ่งกลับบ้าน ให้รอฟังประกาศจากทางราชการ แล้วก็รอการประชุมระหว่างแม่ทัพของทั้งสองประเทศ ในเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ก่อนนะคะสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ รัฐบาลได้มีการมอบหมายให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินมาตรการช่วยเหลือและก็เยียวยาอย่างทั่วถึงและทันทีนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้มีการติดตามดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มเสี่ยง ขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการลงพื้นที่ดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางด้านกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ได้มีการสั่งการควบคุมการกระจายสินค้าให้เพียงพอ ป้องกันการขาดแคลน รวมถึงห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ด้านกระทรวงคมนาคมก็เดินหน้า 5 มาตรการหลักค่ะ ทั้งในเรื่องของการอพยพ การเคลื่อนย้ายประชาชน การดูแลโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม การจัดระบบขนส่งสิ่งของ แล้วก็การติดต่อประสานงาน เตรียมบุคลากรแล้วก็เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ ในการสนับสนุนภารกิจในพื้นที่นะคะ ขณะเดียวกันกระทรวงแรงงานค่ะ ก็เร่งดูแลแรงงานในพื้นที่ชายแดนอย่างรอบด้าน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ สุดท้ายคือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ได้มีการประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินในพื้นที่ 5 จังหวัด พร้อมเร่งให้ความช่วยเหลือตามระเบียบเงินทดรองราชการที่ได้รับการจัดสรรวงเงินจังหวัดละ 100 ล้านบาท เพื่อรองรับภารกิจต่างๆ ในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทันที และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ